ไม่ต้องใส่ตะกั่วอะไรนะจิ้มออกมาครับ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วแค่นี้ง่ายๆนะฮะ โอ้โหนะ โอ้โหไปดูครับ กับเหลี่ยมตรงนี้ โอ้ย นั่งเหนียวนะโอ้โหนั่น มัน ด้านในด้วยนะ รวมตัวที่อยู่ด้านในโอ้ยอะไรวะเนี่ย แม่นะ คุณนะ มันนะ ย้อน อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับเจอผมอีกแล้วนะ JACK REVIEW FISHING วันนี้มาเจอกันณที่สวนแห่งหนึ่งนะครับโอ้โหโคตรร้อนเลยนะดูแสงดูหน้าผมเนี่ยโหใสวิ่งนะแสบตามากเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็จะพานานะมาเลาะหาปลาช่อน ล่องสวนเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมีเหยื่อตัวใหม่นะครับซึ่งเขาให้มานานแล้วแต่ยังไม่เคยรีวิวให้เขาเลยนะครับกับเหยื่อพอลลี่นั่นเองนะครับลูกอ๊อดลอยน้ำนะครับจากค่ายลิบลอยนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้มาตามหาผลงานนะฮะจะใช้ลูกอ๊อดตกปลาช่อนในล่องสวนนี้กันจะมีผลงานให้ติดตามรับชมหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยลุย นี่ครับหน้าตาของพอลลี่ก็จะประมาณนี้นะเป็นเหยื่อลูกอ๊อดนะฮะ ตัวเบ็ดจะแถมมาให้1ตัวนะครับรูปทรงคือแบบ เป็นลูกอ๊อดตัวใหญ่นะฮะ นี่ครับขนาดเนี่ยอยู่ประมาณ3นิ้วนะฮะ 7.5 6 เซน 7.6 นะครับ เกี่ยวไปเลยนะฮะ เกี่ยวปากออกท้อง นะอันนี้ผมจะตีแบบ ไม่ต้องใส่ตะกั่วอะไรนะจิ้มออกมาครับ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วแค่นี้ง่ายๆนะฮะ ก็ คล้องกับกิฟได้เลยนะครับพร้อมตก เนาะ ก็เป็นเหยื่อน้องใหม่ค่าย ริบลอยตัวล่าสุดของค่ายเลยไป มารับชมกัน หมายก็ประมาณนี้เลยครับนะ ลองดู ก็เป็นเหยื่อผิวน้ำนะฮะ โอ้โหนะ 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 โอ้โห ไม้แรก ไม้แรก โอ้โห ลูกอ๊อดปีศาจมาแล้วโอ้โหโตหน่อยทีนี้ โอ้โหพอลลี่เรียบร้อย เต็มปากแล้วนะ นี่ จุกเข้าไปเต็มๆเลยฮะ ดู นี่พอลลี่ใกล้ๆนะ ซูมเข้าไปดูนะครับโอ้โหเต็มๆ หัวโตหน่อยตัวนี้ นะฮะโอ้โหมันมาก พอลลี่จากค่ายเรียบร้อย ลองเล่มนี้ดูฮะ อีกร่องหนึ่งลองข้างๆกัน เล่มนี้ก็น่าโดนครับน่ามีตัวอยู่ข้างในกอกกเนี่ยนะ พวกจอกแหนตรงนี้ครับ ลองตีซ้ำๆดูนะ แต่น้ำก็ไม่ลึกครับร่องนี้น้ำตื้นๆเลย โดนจนได้ โดนจนได้ นี่ไงนี่ไงโอ้โหนาไฟสวยเลย นี่ ตัวที่สองครับแล้วนะโอ้โหตัวนี้มีไซส์ เบ็ดนี่ทะลุเข้าข้างนี่เลยนะฮะ ยังเป็น เจ้าพอลลี่สีเขียวเขียวแท็กซี่ ไซส์สวยเลย นี่ ริบลอย พอลลี่สุดยอด เดินตีเลาะตาม เหลี่ยมโล่งๆแบบนี้ครับนะลองดูฮะ น่าโดนมากไม้สวยๆแบบนี้ ถ้ามีตัวนี้วิ่งใส่แน่นอนครับ เหลี่ยมโล่งๆแบบนี้ ถือดูครับ กับเหลี่ยมตรงนี้ ตัวไม่โตตัวนี้ โอ้โหกัดห่างขาดไปเลย แม่ง เดี๋ยวผมจะลองตีแบบไม่มีหางดูนะ ว่าจะ กัดไหม ล่อหางไปแล้ว อูฟันคมมากตัวนี้ คือเหยื่อก็ค่อนข้างเหนียวนะฮะโอ้โหนั่นนั่นนั่น โอ้โห นั่นนั่น นะโอ้โหนั่นนั่นนั่น นั่นมึงเอาหางกูไปกิน เอาหางกูไปกิน นี่ตัวที่สามโอ้โหกัดโหดมากตัวนี้ ตัวที่สามครับนะตัวนี้มันกัดเหยื่อหางขาดไปแล้วนะฮะ โอ้โหแต่ยังกัดซ้ำ โอ้แต่ปากเวอะหน่อยตัวนี้อาจจะต้องปล่อยไม่ได้นะ นี่ครับ พอลลี่ หางขาดแต่ปลายังกินสุดยอด อยู่มุมนี้นะครับมุมขวา น่าจะโดนครับไม้นี้ ตัวเบ็ดไปเกี่ยวไอ้นี้แล้วก่อน คิดว่าปลาน่าจะขยับเข้ามาแล้ว โอ้ตัวไม่โตตัวเล็กโถนึกว่าตัวโต อยู่ตรงกลางนะฮะปลาขยับมาอยู่กลาง โดนไหม โอ้ย คือผมไม่ได้เม้มเหยื่อนะผมก็จะเอาเบ็ดกล่องไว้ เบ็ดมันก็จะ ไปเกี่ยวกับผักในรอบนี้ไม่เกี่ยวแล้ว ฝังเข้าเนื้อเหยื่อแล้ว แต่โอกาสฝังเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ ท่านผู้ชม นี่ผมไม่ค่อยอยากเม้ม <laughs> ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหเสียดาย คือพอฝังเข้าเนื้อเหยื่อมันก็จะ โอกาสจะ50-50แบบนี้แหละ เพราะว่า ปลามันจ้องถ้าปลาจ้องเนี่ยมันจะกัดหัวเหยื่อแน่นอนครับมันไม่ได้กัดเข้าท้ายไม่ได้โดดจากตัวท้ายนะ โอกาสที่มันจะโดนแค่หัวเหยื่อมันมีสูงมากกว่าเข้าข้างๆด้วยความที่เหยื่อก็เป็นตัวแบนๆด้วยนะ นี่ไม่เป็นไรเอาไหม โดนเบ็ดแล้วล่ะเมื่อกี้ เสียดาย ตามมาโดนถึง2 ครั้งเลย นี่ โอ้ตัวเล็กครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวเล็กมันก็จะโดดไม่เข้านะ เนี่ยเหลี่ยมแบบนี้ปลาอยู่เยอะ ตีเข้า ด้านในดูฮะ ลุ้นตัวที่อยู่ด้านไหนโอ้ยอะไรวะเนี่ย กัดโคตรโหดเลย นั่นนะ คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห กัดอย่างนี้ คือวิ่งมันน่าจะอยู่ด้านในเนี่ย แล้วก็ซัดเข้าตัวเหยื่อเลยครับ คิดว่าปลาทำรังกันอยู่แน่นอน มันกัดแบบกัดไล่นะไม่ได้กัดแบบกิน โดนไหม โอ้น่าโดนมากนะ ฝั่งนี้ โอ้โหหันมาโดนเลยนี่ อีกหนึ่งตัวครับโอ้โห เต็มเต็มแก้มเลยตัวนี้นี่ฮะ ยอด มาล่อง อีกล่องหนึ่งฮะเดินมาเรื่อยๆเลย แบบเน้นแปะริมที่มีหญ้าแบบนี้ครับนะ หาปลาที่มันเลาะอยู่ในหญ้า ทีเตอๆนะ เฮีย นะ โหดูดิกัดโคตรโหดอะ แต่ผมคิดว่าตัวนี้เอาต่อ กัดปากฉีกเลยนะเหยื่อปากฉีกเลย กัดโคตรโหด แต่ผมคิดว่าเอาต่อแน่นอน นี่ขึ้นพอดี เอาไหม โอ้โหขึ้นพอดีนะ ไม่เอานะ ลองดูครับเหลี่ยม หัวตรงนี้ จะโดนไหม มีลุ้นครับหัวเหลี่ยมหัวใหญ่ๆแบบนี้ เต๋อๆไปครับ น่าโดนมากเลย เป็นไปได้ไงไม่มีตัวกัด เป็นไปได้ยังไง <laughs> ตัวเหลี่ยมโคตรน่าโดน แต่ไม่มีตัวกัด นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไซส์ไม่โตนะแต่ว่าก็ได้สนุกเลยครับ นี่มันต้องมีมันไม่มีได้ยังไงโธ่ เหลี่ยมแบบนี้ มาเหลี่ยมเขียวๆแบบนี้นะตรงนี้ผมใช้เป็น พอลลี่สีดำนะครับเปลี่ยนสีดูบ้าง เขย่าเขย่าตามแหน่มาครับ นะ นะ
เขย่าเขย่าตามแหนมาครับ
นะ นะ ไม้แรกโดนเลย เขย่าเขย่าตามแหน่ ไม้แรกโอ้โหนี่ ไซส์สวยอีกแล้ว นี่ครับหมายค่อนข้างโหดนะวันนี้ แต่ว่าก็ยัง เอามาได้ครับหมายนี้ ไซส์สวยอยู่กับพอลลี่สีดำ นี่ โอ้ยดูดบับเลยครับ ยอด ซ้ำครับซ้ำซ้ำ หมายมันสวยครับนะ เนี่ยค่อยๆเคาะมานะครับ ปลาเจอนี่วิ่งไล่ดูดแน่นอนครับ เหลี่ยมแบบนี้ ค่อยๆลากเลยครับ แหนมันหนาหน่อย โอ้โห กำลังยกเหยื่อ นี่กัดโคตรโหดเลยไม้ต่อไม้โอ้กัดดีมากนี้ โอ้โหนะเหลี่ยมเดิมเลย นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันเข้าเหลี่ยมตาจะยังไง ไซส์เดียวกันเลยนะครับนี่ พอลลี่สีดำ ยอด น่าโดดมาก ผมคิดว่าตัวมีอีกแน่นอนครับ หมายตรงนี้ จะลองเตะๆดูนะ แม่งกัดโคตรโหดเลย <laughs> เหยื่อหายไปเลย ขอไปครับ นี่ขนาดนกยังสนใจเลยเห็นไหม น่ามีไซส์สวยๆนอนอยู่นะ เหลี่ยมอย่างนี้ เอาจนได้ เอาจนได้ หัวเข้าตาตรงนี้ ไม่รู้ปลาลังหรือปลาเดี๋ยวผมจะปล่อยทีเดียวเลยนะอันนี้เก็บไว้ก่อน สุดยอด ข้างหน้าดูฮะตรงนี้ ย้อนโอ้โหหลุด มีไซส์ด้วยตัวเนี้ย โอ้ย ย้อนแล้วก็หลุดไปเลยนะ มุดดินเลยครับนั่นนะ ตัวนี้มีไซส์แน่นอน น่ามีตัวขึ้นมาโดดอยู่เหมือนกัน เหลี่ยมแบบนี้ พูดไม่ทันขาดคำ มันจะต้องมีตัวเข้ามาดูด แล้วก็มีจริงๆครับ โอ้โหไซส์สวย อ้วนตุบเลยโอ้โหแต่ว่าเข้าตาอีกแล้ว นี่ฮะ ไซส์สวย ก็จบอีกหนึ่งทริปนะครับโอ้โหวันนี้มันมากกับปลาช่อน8ตัวของเรานะครับมีหลุดไปบ้างนะก็แอบเสียดายอยู่นะครับกับผลงานเหยื่อ ริบลอยนะครับนี่เหยื่อตัวใหม่ นะฮะพอลลี่จากค่ายริบลอย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวผมไปปล่อยบ่อนะครับก็ช่วงนี้ปลาไข่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนฝนมาแล้วเดี๋ยวรีบกลับไปปล่อยปลาด้วยสวัสดีครับ ปล่อยหมดครับวันนี้ไม่เอานะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวครับ ยังคาอยู่เดี๋ยวน่าจะไป